สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระอัวกันนะคะ เปิดที่หน้า สี่สิบเจ็ด ไทยเลยค่ะ ชี้ในวงกลมนะคะ สระอัว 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 อ่านว่าอัว มาดูที่บรรทัดแรกตรงนี้นะคะ ผอพึ่งผอใส่สระอัวค่ะ สะกดว่า ผอ อัว ผัว บรรทัดต่อไปนะคะ ยอยักษ์ยอใส่สระอัวค่ะ สะกดว่า ยอ อัว ยัว ฝึกอ่านคำ กอไก่กอใส่สระอัวนะคะ กออัวกัว กออัวกัว ต่อไปค่ะ ตอเต่าตอใส่สระอัวค่ะ ตออัวตัว ตออัวตัว ต่อไปนะคะ ปอปาปอใส่สระอัวค่ะ ปออัวปัว ปออัวปัว ต่อไปนะคะ ขอไข่ขอใส่สระอัวค่ะ ขออัวขัว ขออัวขัว ต่อไปนะคะ ชอชิงชอใส่สระอัวค่ะ ชออัวชัว ชออัวชัว ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ค่ะ ผอพึ่งผอใส่สระอัวค่ะ ผออัวผัว ผออัวผัว ต่อไปนะคะ สอเสือสอใส่สระอัวค่ะ สออัวสัว สออัวสัว ต่อไปนะคะ หอหีบหอใส่สระอัวค่ะ หออัวหัว หออัวหัว ต่อไปนะคะ คอควายคอใส่สระอัวค่ะ คออัวคัว คออัวคัว ต่อไปค่ะ งองูงอใส่สระอัวค่ะ งออัวงัว งออัวงัว ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะคะ ชอช้างชอใส่สระอัวค่ะ ชออัวชัว ชออัวชัว ต่อไปค่ะ พอพานพอใส่สระอัวค่ะ พออัวพัว พออัวพัว ต่อไปค่ะ มอม้ามอใส่สระอัวค่ะ มออัวมัว มออัวมัว ต่อไปค่ะ ยอยักษ์ยอใส่สระอัวนะคะ ยออัวยัว ยออัวยัว ต่อไปค่ะ ลอลิงลอใส่สระอัวค่ะ ลออัวลัว ลออัวลัว ฝึกอ่านประโยค มาดูที่ภาพแรกนะคะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะกำลังตีงูอยู่นะคะ มอม้ามอใส่สระอาค่ะ มออามา ต่อไปนะคะ นอหนูนอใส่สระอะค่ะ นออะนะ ต่อไปนะคะ ตอเต่าตอใส่สระอีค่ะ ตออีตี ต่อไปนะคะ งองูงอใส่สระอูค่ะ งออูงู ต่อไปนะคะ ชอชิงชอใส่สระอัวค่ะ ชออัวชัว ต่อไปนะคะ ชอชิงชอใส่สระอัวค่ะ ชออัวชัว มานะ ตีงู ชัวชัว ต่อไปค่ะ มาดูภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพอาแปะนะคะกำลังใช้ไม้ตีไปที่โต๊ะค่ะ แล้วก็มีตัวอะไรบินเลยอยู่นะคะ ด้านบน ออ่างอใส่สระอาค่ะ ออาอา ต่อไปนะคะ ปอปาปอใส่สระแอะค่ะ ปอแอะแปะ ต่อไปนะคะ ยอยักษ์ยอใส่สระอั่วค่ะ ยออั่วยัว ต่อไปนะคะ ออ่างอใส่สระอีค่ะ ออีอี ต่อไปนะคะ กอไก่กอใส่สระอาค่ะ กออากา อ่านรวมกันนะคะ อาแปะ ยัวอีกา อาแปะกำลังโมโหนะคะ โมโหอีกานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ออ่างอใส่สระอาค่ะ ออาอา ต่อไปนะคะ ปอปาปอใส่สระแอะค่ะ ปอแอะแปะ ต่อไปค่ะ ตอเต่าตอใส่สระอีค่ะ ตออีตี ต่อไปนะคะ ออ่างอใส่สระอีค่ะ ออีอี ต่อไปนะคะ กกอไก่กอใส่สระอาค่ะ กอากา ต่อไปนะคะ ผอพึ่งผอใส่สระอั่วค่ะ ผออั่วผัว ต่อไปนะคะ ผอพึ่งผอใส่สระอั่วค่ะ ผออั่วผัว อ่านรวมกันนะคะ อาแปะ ตีอีกา ผัว ผัว เก่งมากเลยค่ะ